ออกมาออกมาออกมา เฮ้ยเอาไอ้ โอ้โหดุจริงๆไอ้นี่ก็ดุจริงๆโอ้ประจันหน้ากันไม่ได้เลยมาไล่กัดไล่ฟัดเลยอ่ะ เอาลิซ่านี่ดุเหรอเออธรรมดาลิซ่าจะไม่ดุนะ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาเสียวๆนะกับน้องลิซ่าเดี๋ยวเล่นเสียวๆหน่อยนะ เอาให้เสียวกันไปเลย ดูสิว่าจะเล่นยังไงดีครับมันถึงจะเสียวครับกับน้องลิซ่าครับจระเข้ตัวนี้นะครับชื่อว่าลิซ่า มานี่ลิซ่าจ๋ามานี่มานี่อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ เอาขึ้นมาข้างบนเอาขึ้นมาข้างบนคุณหมอจ๋าเอาขึ้นมาข้างบนอลิซ่าเอ้ยข้างบนจ้าน้องลิซ่า เดินขึ้นมาแล้วล่ะจ๋าแบบสง่าผ่าเผยโอ้มันเดินในแคนวอตเลยว่ะแคทวอตแคทวอตเขาเรียกอะไรวะ เอาไงดีล่ะทีนี้เอาไงดีล่ะ
ลิซ่าจ๋า
จ๋า
เงยหน้าขึ้นมายิ้มหวานหน่อยสิลูก
บ้าจระเข้ที่ไหนยิ้มเป็น
มาดูเงยลิซ่าเงยหน้า
อลิซ่าจ๋าครูฝึกบอกให้หน้ายิ้มหวานเอายิ้ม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  อ๋อนี่จระเข้ยิ้มแล้วเหรอ อ๋อ
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
มันบอกหิวเด็ก
ไว้ จระเข้อยากไม่กินข้าวเที่ยง อยากกินเด็ก อะไรอีก
มันบอกอยากกินเด็กอ้วนดื้อ
นั่นอยากกินเด็กอ้วนดื้อๆอีก
เนี่ยคนนี้ดื้อคนนี้ดื้อครับ
เอาคนไหนเรามาเป็นอาหารในเคละนี่มา เอาทีนี้เอาเสียวๆบ้างเอาเสียวๆบ้าง มาเมืองสุพรรณนี่มีแต่ของแปลกๆนะฮะเคยไปอำเภอศรีประจันบ้านควายครับบ้านควายควายยิ้มหน้าบึงสุพรรณ มาเดิมบางนางบวชบึงฉวากจระเข้ยิ้มโอ้โห เอาไงดีหมอจ๋ามันถึงจะเสียวเอาไงเอาไง เอากลับมากว้าง ปากเหลืองๆเขี้ยวขาวๆ โอ้ อ๋อปากเหลืองๆเขี้ยวขาวๆกัดกันเลยจับตาชม ดูสิว่าคุณหมอของเราจะกัดจระเข้ได้กันหรือเปล่าไม่แน่นะครับจระเข้อาจจะกัดคุณหมอของเราก็ได้ อันตรายนะครับจากนี้อันตรายครับพลั้งพลาดขึ้นมามีการทำศัลยกรรมใหม่กันอย่างแน่นอน ไม่ว่าหูตาปากคิ้วคางจมูกครับ จับตาชมให้ดีๆระวังด้วยคุณหมอจ๋าคนกัดจระเข้ชมเคาะล่างเคาะบนวนซ้ายทีขวาทีได้ทีในทางได้โอกาสได้มาครับตัดสินใจ ตกจะใจ เสียงดังไม่ได้เหรอ
มันตกใจ
อ๋อจระเข้ตกใจมันยืนพรวดลงน้ำ
ไม่พูดลงน้ำหรอก
เอามันพรวดไปไหนอะ
ปัดนี่ไง เนี่ยหน้าตาเลย
เหรออ๋อต้องเบาๆโอ้พูดแรงไม่ได้ งั้นเอาใหม่เอาใหม่ เอารอบนี้เอาจริงๆครับคนกัดจระเข้โชว์ เคาะล่างเคาะบนครับเตรียมประคองเตรียมกดชัตเตอร์กันได้เลยวนซ้ายทีขวาทีครับได้ทีในทางเดียวกันจะมาครับตัดสินใจ ค่อยๆกัดจวบเข้าไป บอกไม้บอกมือด้วยเอาบายบา ครับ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 ยังไง รสชาติเป็นไงบ้างว้าวสุดยอดไปเลย เอาละครับการแสดงของเราครับเริ่มเข้มข้นหวาดเสียวขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละฉากแต่ละตอนคุณหมอของเราก็เปลี่ยนจระเข้ไปเรื่อยๆเหมือนกันเอาน้องลิซ่าผ่านไปตัวต่อไปเขาจะเอาตัวไหนกันดี ต้องเคลียร์พื้นที่ซะให้เรียบร้อย